สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะ วันนี้จะมาคุยเรื่องของ มีอะไรบ้างที่เราไม่ควรทำถ้าหากว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรืออยากจะก้าวหน้าแล้วก็อยากเจริญเติบโตใน หน้าที่การงานหรือในการทำงานในองค์กรนะคะ วันนี้เอามาฝาก 5 อย่าเนาะว่าอย่าทำอะไรบ้าง โอเค อย่าที่หนึ่งนะ อย่าคิดว่าถ้าไม่มีเราแล้วบริษัทจะอยู่ไม่ได้ ซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้เลย ก่อนหน้าที่เราจะเข้ามาทำงานกับองค์กรบริษัทเขาก็ดำเนินธุรกิจเข้ามาตั้งนานแสนนานละ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยซ้ำพอเราเข้ามาร่วมทำงานเนี่ย เขาก็ต้องการที่จะให้เรานำเสนอตัวเองนะคะ ความสามารถของเรา ให้สร้างผลงานให้เพื่อให้องค์กรเติบโตมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเรายังมองให้ความสำคัญของตัวเองว่าเอ้ยไม่ได้หรอก ฉันต้องสร้างเงื่อนไข ถ้าไม่มีฉันบริษัทจะอยู่ไม่ได้ แล้วก็สร้างเงื่อนไขต่อรองอะไรต่างๆนานา ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้ เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าคิดนะคะ อย่าคิดว่าไม่มีเราแล้วองค์กร จะอยู่ต่อไปไม่ได้ อันนี้อย่าที่หนึ่งอย่าคิดนะคะ อย่าที่สองอย่าเหยียบคนอื่น เพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองเติบโตในหน้าที่การงานนะคะ อย่าทำ เพราะว่าการทำงานที่ดี ผู้ร่วมงานที่ดี หรือการที่จะประสบความสำเร็จที่ดีในอนาคต ควรจะต้องเป็นการประสบความสำเร็จ หนึ่งแหละ แน่นอนว่าตัวเราต้องประสบความสำเร็จ เพื่อนร่วมงานเราทีมงานเราก็ควรจะต้องประสบความสำเร็จไปกับเราด้วย ไม่ใช่ว่าเราประสบความสำเร็จคนเดียวใช่ไหมหันไปดูข้างหลังเฮ้ยตายหมดเลยอะคือแบบนั้นน่ะไม่ได้นะคะ คือองค์กรเขาจะมองว่า เราไม่เป็น team player ที่ดีใช่ไหมคะหรือ จริงๆแล้วอ่ะองค์กรเขาก็ต้องการสร้างให้การทำงานที่ประสบความสำเร็จกันเป็นทีม เพราะมันจะหนักแน่นแล้วมันจะมั่นคง แล้วก็มันจะทำให้องค์กรเนี่ยน่าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคือ อย่าที่สองคืออย่าเหยียบคนอื่นเพื่อทำให้ตัวเองเติบโตและก้าวหน้าและประสบความสำเร็จ อันนี้อย่าทำนะคะ มันไม่ยั่งยืนหรอกเนาะ อย่าที่สามอย่าแข่งขันกับคนอื่น บอกแล้วบอกอีก เพราะว่าอะไร เพราะว่าแข่งขันกับคนอื่นมันทำให้เราเหนื่อยนะ กดดันสร้างความกดดันสู้เราแข่งกับตัวเอง แข่งกับ เวลาหรือแข่งกับงานที่อยู่ตรงหน้าเราอะที่เราจะทำยังไงให้มันสำเร็จนะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มไปแข่งกับคนอื่น เป้าหมายเราจะเปลี่ยนไปทันที แทนที่เราจะทำงานของเราให้สำเร็จกลายเป็น เป้าหมายเราคือฉันจะทำยังไงเพื่อให้ชนะอีกคนหนึ่งหรือชนะ อีก ทีมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบว่า คือเป้าหมายเราเปลี่ยนพอเป้าหมายเปลี่ยนเนี่ย มันก็เป็นไปได้นะที่จะทำให้เราอะไม่โฟกัสแล้วก็ ไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะอยากแข่งกับคนอื่นเพราะว่ามันสร้างความกดดันแล้วมันก็จะเริ่มมี เขาเรียก emotional เนาะก็คือเริ่มมีอารมณ์ ซึ่งมันจะทำให้ ไม่เกิดความร่วมมือในองค์กรหรือว่าไม่ให้การร่วมมือกันในการทำงานในองค์กรนะคะ อย่าที่4อย่าทุจริตอย่าคดโกงหรืออย่าคอร์รัปชันในบริษัทนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนทำผิดยังไงก็ คือต้องโดนจับผิดไม่ใช่จับผิดสิ คือ ต้องโดนลงโทษอะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเพราะฉะนั้นการทุจริตหรือการคดโกงเนี่ยมันจะทำให้คุณทำงานแบบ หวาดระแวงเพราะคุณเองก็กลัวว่าเอ้ยพอคุณทำสิ่งนี้สิ่งนั้นลงไปแล้วเนี่ยจะมีใครมาเห็นหรือจะมีใคร ไปฟ้องหรือจะมีใครมา จับผิดคุณหรือเปล่าซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าทำงานไม่สนุกอะนะแล้วก็หวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มันก็จะทำให้เราไม่ อุทิศตนหรือว่า dedicate กับงานหรือในสิ่งที่ตัวเองทำแต่กลับมองถึงประโยชน์ส่วนตัวมากกว่านะคะด้วยการที่ไป รับสินบนค่าจ้างอะไรต่างๆมาพวกนี้เนาะมันไม่ยั่งยืนเลยวันหนึ่ง ถ้าหากว่าเราถูกจับได้ในเรื่องพวกนี้นะมันจะทำให้เราแบบว่า เสียชื่อเสียงในการทำงานด้วยนะเหมือน หมดอนาคตเลยก็ได้นะหลายๆคนแม้แต่ระดับแบบ CEO ที่ใหญ่ๆอ่ะที่เราได้ข่าวมาก็เห็นไหมชื่อเสียงหายหมดเลยนะคะเหมือนตัดอนาคตตัวเองนะคะ อย่าสุดท้ายเป็นอย่าที่สำคัญมากคืออย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ โดยที่ยังไม่ได้ลงมือทำเลยนะคะอันนี้คือสำคัญมากบอกเลยเพราะว่า มันทำให้เราเหมือนเป็นคนที่มีความคิด negative อะ negative thinking เลยนะเพราะว่าอะไรพอเริ่มถามว่าเอ้ย คุณลองทำอันนี้หน่อยได้ไหมอ๋อไม่ได้หรอกครับเพราะว่าไม่เคยทำ อ๋อไม่ได้หรอกค่ะไม่เคยทำไม่เห็นมีใครเคยทำมาก่อนเลยคืออันเนี้ยโดยส่วนตัวพี่นะคะคือพี่รับไม่ได้เลย ความคิดแบบนี้คือถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังไม่ลอง คุณยังไม่ลงมือทำ คุณยังไม่ try แล้วคุณก็บอกว่าไม่ได้ อันเนี้ยพี่มองว่า คือหนึ่งแหละคุณไม่มีความพยายาม สองคุณไม่ต้องการเปลี่ยนอะไรเลยคุณต้องการทำหน้าที่ของคุณไปแบบเนี้ย นะคะเพราะฉะนั้นถ้าพี่เป็นเจ้าของบริษัทเนาะหรือแม้กระทั่งพี่เป็นหัวหน้างานเนี่ยพี่ก็จะเริ่มมองว่าเอ๊ะ นี่คือบุคลากรที่เราต้องการหรือเปล่า คือสิ่งที่องค์กรอยากจะได้นะคะ ก็คือคนที่จะมาปรับเปลี่ยนพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น ไม่ใช่ทำงานแบบเดิมๆเดิมๆเดิมๆนะคะ เพราะว่าการทำงานแบบเดิมๆเนี่ยมันไม่ก้าวไปไหนแล้วนะคะ มันแข่งขันกับใครไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการที่เราคิดว่าทำไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ เราไม่เปลี่ยน ไม่เคยมีการทำมาก่อน สิ่งนี้มันทำให้ องค์กร เริ่มจะมองไม่เห็นค่าของคุณแล้วนะคะ หัวหน้าคุณก็จะเริ่มมองไม่เห็นประโยชน์ของคุณแล้ว แล้วก็วันใดวันหนึ่งถ้าหากว่ามีคนที่ทำได้ มีคนคิดว่าอยากจะลอง อยากจะทำ แล้วเขาลงมือทำ แล้วมันประสบความสำเร็จ คุณก็จะคือคนที่องค์กรกลับมามองว่า เอ๊ะ เราต้องการคนแบบนี้หรือเปล่า นะคะ 5 อย่าทำนะ